สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากรนะครับ ในรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ช่วงค่ำ ประจำวันที่ 28 เมษายน 2564 นะฮะ ตอนนี้ราคาสมาคมคงใกล้ปิดเสียเต็มทีนะครับ แต่ว่าผมต้องรีบออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเตรียมตัวคุณผู้ชมนะฮะ เตรียมตัวคุณผู้ฟังทุกท่านนะที่จะลงทุนทองคำแท่งคืนนี้นะ ทองคำแท่งออนไลน์นะครับ หรือแม้แต่ทองโลกเองก็ตาม เพราะว่าคืนนี้มันเป็นคืนสำคัญช่วงตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่ง ประธานธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐนี่มีพูดครับคุณผู้ชมคุณฟังเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจอัตราดอกเบี้ยและก็การเงินของสหรัฐซึ่งมันกระทบกับทั้งโลกนะโลกทั้งโลกจับตาดูเขาอยู่นะครับ ก่อนอื่นขอมาสรุปราคาทองกันสักเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมคุณฟังล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าตอนประมาณสักบ่าย 4:30 นนะฮะ 4 โมงเนี่ยนะครับมีการประกาศราคาของวันนี้มาแล้วทั้งหมด2ครั้งเที่ยง 47 นาทีเป็นครั้งที่2แท่ง 96.5 ปรากฏว่ามายืนอยู่ที่ 26,300 บาทนะครับลดลงนะฮะรับซื้อคืน 26,200 บาท ฝั่งรูปพรรณ 96.5% นะขายออกล่าสุด 26,800 บาทครับและรับซื้อคืน 25,726 บาทนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะถ้าเราเทียบราคาดูย้อนหลังตั้งแต่วันจันทร์เลยครับดูกันด้วยสายตานะฮะไม่ดูกันด้วยความรู้สึกเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆความรู้สึกทองน่าจะไปต่อถูกไหมนะแต่ว่าความดูด้วยสายตาคือทองเนี่ยมีโอกาสลงเพราะว่าลงมาแล้ววันจันทร์ 26,450 ล่าสุดคือ 26,300 ใช่ไหมลงมา150 บาทแล้วนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะที่รูปพรรณก็เช่นเดียวกันครับลงมา150 บาทนะ 26,950 เนี่ยตอนนี้ ล่าสุด 26,800 บาทเพราะทองโลกลงมา10เหรียญครับจาก 1,781 เหลือ 1,769 คือมันมากกว่า10เหรียญนั่นแหละแต่ตัวเลขกลมๆนะครับก็บวกอีกสัก2เหรียญก็ประมาณลบ12เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐนะครับคุณผู้ชมคุณฟังที่ราคาทองโลกปรับตัวมา บาทดูด้วยตาเปล่าเนี่ยนะ31บาท40สตางค์นั่นแหละคงที่ครับค่าเงินบาทนะครับก็ต้องบอกว่าค่าเงินบาทเป็นตัวทำให้ราคาทองในประเทศแพงขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่งครับ ฟังกองทุน SPDR นะครับยังคงนิ่งๆนะฮะ ก็คือกองทุนตัวนี้เป็นกองทุน ETF ที่ถือทองคำแท่งมากที่สุดในโลกนะฮะตอนนี้นิ่งมาหลายวันแล้ว 1,021 ตันผมเชื่อว่าจริงๆอ่ะนักลงทุนในกองทุน SPDR เนี่ยนะครับนิ่งๆในช่วงหลังเนี่ยผมเชื่อว่าเขารอดูคืนนี้ครับในเรื่องของถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐว่า1นะ เศรษฐกิจจะดีขึ้นจริงไหมดีขึ้นแล้วเนี่ยคุณขึ้นดอกเบี้ยไหมนะถ้าคุณขึ้นดอกเบี้ยหุ้นไปต่อด้วยขึ้นดอกเบี้ยด้วยเงินเฟ้อคุณยังมองว่าไม่ไปไหนมีโอกาสขายถ้าต่ำกว่า1,000 ตันเนี่ยคุณผู้ชมต้องระวังจริงๆครับในสำหรับคืนนี้หรือแม้แต่การประชุมอีกเดือนหน้านะคุณผู้ชมคุณฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่ำกว่าระดับ 1,000 ตันเนี่ยภาพสะท้อนอาจจะเป็นภาพ 2013 ที่ทองโลกปรับตัวลงมาแรงๆก็เป็นได้นั่นคือเรื่องที่1ฮะ เรื่องที่2ถ้าอย่างน้อยที่สุดภาพเงินเฟ้อปรากฏคืนนี้ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเห็นไหมฮะ ถ้าเขาไม่แบบว่า พูดถึงการลดดอกเบี้ยอยู่นะครับยังคงไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับอย่างน้อยที่สุดก็กองทุนตรงนี้ก็อาจจะมีการขยับได้หลังจากนี้เช่นเดียวกันนะครับก็นิ่งๆมาหลายวันแล้ว คราวนี้มาดูราคาทองในประเทศสักนิดหนึ่งทองคำแท่งออนไลน์ทองโลกตอนนี้ 1,764 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐทำให้ ราคาทองคำแท่งออนไลน์ในประเทศ 96.5% ของ Osiris ขายออกบาทละ 26,206 บาทครับล่าสุดรับซื้อคืน 26,166 บาทครับ ด้านทองคำแท่งออนไลน์ 99.99% นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังขายออกบาทละ 27,152 บาทและรับซื้อคืนอยู่ที่ 27,117 บาทครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ปรับตัวลดลงมานะทองสมาคมเนี่ย 23,000 นี่เหลือ 26,300 นี่ตอนนี้ก็ 26,200 แล้วมีรอดูฮะท้ายตลาดอาจจะมีปิด ต่ำนะครับเหลือ 26,250 หรือ 26,200 ก็ได้นะครับราคาทองสมาคมอันนี้ต้องติดตามดูครับ มาดูราคาทองโลกนะครับทุกๆ ครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจริงๆก็ยังไม่ไปไหนนะเอาง่ายๆว่า 1,800 เหรียญเนี่ยยังไปไม่ได้เพราะว่าตอนนี้หุ้นขึ้นจริงๆครับผลประกอบการไตรมาสที่ แรกนะไตรมาสแรกของที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ของสหรัฐดีหมดก็ดึงดูดเม็ดเงินให้ไปลงทุนในบริษัทเหล่านั้นก็ดึงดัชนีให้ขึ้นไปด้วยล่าสุดทองโลกก็ 1,764 1,765 ถ้าเทียบกับ15 มีนาที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าขึ้นมานิดเดียว ที่ 1,730 นะครับ เอาว่าตอนนี้ 1,700 ถ้ายังยืนได้ก็ยังอยู่ที่ในจุดที่ดีอยู่ครับแต่ถ้าหลุดเนี่ยโลเดิมครับ 1,680 นะคือภาพที่ค่อนข้างจะไม่ดีแต่ถ้าเขายืนได้หลังจากนี้เขาปรับตัว rebound ขึ้นต่อ อย่างน้อยที่สุดนะครับ 1,800 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐก็จะเป็นเป้าหรือจุดที่ตลาดมองไว้เช่นเดียวกัน ราคาทองในประเทศก็เช่นเดียวกันครับหลังจากที่ขึ้นไปไม่ทะลุนะฮะ 26,700 บาทนะครับตามรูปเนี่ยด้วยค่าเงินบาทที่อ่อนด้วยเลยทำให้เห็นภาพราคาทองขึ้นเห็นไหมครับคุณผู้ชมแต่จริงๆทองโลกยังไม่ได้ขึ้นไปไหนมากมายทองในประเทศขึ้นเพราะค่าเงินบาทอ่อนตอนนี้เหลือ 26,230 แล้วนะเริ่มทยอยลงนะจาก 26,700 เนี่ยถ้าเราดูดีๆจุดสูงสุดก่อนหน้านี้นะฮะสำหรับราคาทองในประเทศ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในช่วงตลาดบ่ายเนี่ยที่ราคาทองโลกปรับตัวลดลงเพราะว่า US ดอลลาร์ ถ้าคุณผู้ชมเห็นในรูปนะครับมันทะลุ 91 ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ ด้วยความเป็น global currency นั่นแหละรู้แล้วว่าอ่อนนะแต่ว่าทุกคนต้องจับจ่ายใช้สอยเงินของฉันนี่นักลงทุนก็รู้นี่ว่า US ดอลลาร์เนี่ยเป็น global currency นะครับก็มีซื้อถูกๆพาไปขายแพงๆเสมอแล้วมันก็ดันขึ้นมาจริงๆนะครับในขณะที่ US ดอลลาร์อ่อนค่าค่าเงินบาทช่วงเช้าๆเปิดมาตลาดมานะทะลุกลับมาที่เดิมเลยแข็งค่าอยู่ดีๆนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็แสดงว่ากรอบเดิมใช้ได้ต่อจากเมื่อเช้านะ31บาท30สตางค์และ31บาท50สตางค์ครับ นี่คือเนื้อหาในส่วนแรกทองโลกปรับตัวลงทองไทยทรงๆค่าเงินบาทยังคงอ่อนแต่กองทุน SPDR นิ่งผิดสังเกตนะฮะรวมไปถึงค่าเงิน US ดอลลาร์ที่กลับมายืนนะฮะ US ดอลลาร์ Index ที่กลับมายืน 91 ได้เนี่ยมีประเด็นแน่นอนนะครับและสำคัญด้วยสำหรับคืนนี้ครับ ต่อมาก็จะเข้าไปสู่ในส่วนที่2ครับเกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจการเมืองผสมเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับเรื่องนโยบายปรากฏออกมาเหมือนกันนะครับฝั่งยุโรปเนี่ยผลประกอบการก็ออกมาดีครับทำให้ตลาดหุ้นทั้งนะ DAX ของเยอรมันนะฟุตซี่อังกฤษ CAC ของฝรั่งเศสเนี่ยปรับบวกหมดครับแต่บวกคนละเล็กคนละน้อยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาก็รอธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเหมือนกันก็เกรงใจกันไปหมดแล้วครับตอนนี้อัตราดอกเบี้ยจะเป็นตัวกำหนดครับในฝั่งของตลาดยุโรปที่เพิ่งเปิดมานะครับคุณผู้ชมผู้ฟัง ในขณะที่ตลาดค้าเงินนะ fiat หรือเงินกระดาษของทางฝั่งยุโรปเองนะ 1.206 เนี่ยก็ยังไม่ได้ไปไหนนะฮะ ซึ่งถ้าเมื่อเช้าใครตามรายการอยู่เนี่ยคืนนี้ต้องระวังครับ US dollar เนี่ยมี divergence ในระดับรายวันเนี่ย ผมค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องนี้จริงๆนะครับแถมนะครับก็บอกว่าเนี่ยก็หวังไว้ที่ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐแล้วจะเป็นยังไงรวมไปถึงคุณโจไบเดนครับแกก็เป็นข่าวอีกแล้ววันนี้ก็เปิดเผยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจล็อตใหม่ นะครับสำหรับเด็กแล้วก็ครอบครัว ก็มีแผนจะใช้เงินพูดภาษาชาวบ้านก็คือมีโครงการนั่นโครงการนี่โครงการนู่นนะฮะที่จะให้เงินมันไหลเข้าไปสู่ในระบบรากหญ้าจริงๆพร้อมกับเงินที่จะเอามาคือเก็บภาษีพวกเศรษฐีนะครับก็จะมีขั้นต่ำตั้งแต่ประมาณสักล้านหนึ่งขึ้นมาหรือคู่สามีภรรยาที่รายได้รวมกันแล้วเนี่ยคนละ 600,000 เหรียญอะไรทำนองนี้คุณผู้ชมคุณฟังก็เก็บภาษีคนรวยเอามาให้คนจนนะครับเท็จจริงประการใดหรือประกาศกันแล้วยังไงตอนนี้ยังอยู่ในเรียกว่าแผนอยู่ ต้องผ่านสภาคองเกรสก่อนครับให้คองเกรสเนี่ยหนุนเขาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วแผนนี้ปรากฏออกมาเนี่ยก็สะเทือนตลาดหุ้นเหมือนกันนะพูดภาษาชาวบ้านเพราะคนรวยอย่างน้อยที่สุดเขาลงทุนในตลาดหุ้นครับคุณผู้ชมนะทางฝั่งของสหรัฐเนี่ยก็ต้องรอดูว่าหุ้นจะพักฐานจริงหรือเปล่านั่นอีกส่วนหนึ่ง ในตลาดตัว ค้าเงินดิจิตอลนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยเมื่อเช้าถ้าใครตามคลิปตัว ดิจิตอลโดยเฉพาะ Bitcoin มีข่าวลือว่า Facebook เขาจะประกาศตัวเขาเรียกว่าถือ Bitcoin อยู่แต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวอะไรมาก็เลยทำให้เกิดแรงเทขายทำกำไรก่อนนะครับและตลาดก็กลัวเหมือนกันครับ US dollar เนี่ยมันส่งผลให้ทุกคนก็เห็นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเองในตลาด Bitcoin ก็ปรับตัวลง 55,000 ไม่ไปถึง 57,000 นะเมื่อเช้าคุยกันเนี่ยทองก็ลงฮะในรอบอาทิตย์ก็อย่างที่เห็นนะผมให้ดูราคาย้อนหลังของสมาคมก็ลงจริงนะครับรอเนี่ย การประชุมธนาคารทุกตลาดจับจ้องที่สายตาเดียวที่คุณเจอโรมพาเวลเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเองทองก็พาดหัวเดิมๆแต่ก็มีเนื้อหาสาระพอสมควรเหมือนกันในกรอบบ่ายนะครับ Consumer Sentiment ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยปรากฏว่าดีที่สุดในรอบ 16 14 เดือนที่ผ่านมาปีกว่าๆปีกับอีก 2 เดือนนะครับตั้งแต่นู้นในเมษาที่ผ่านมาเนื่องจากธุรกิจเนี่ย business reopening ก็คือ ร้านรวงต่างๆผู้ภาษาชาวบ้านของบ้านเขาเนี่ยกลับมาเปิดได้ครับเศรษฐกิจมันก็ขับเคลื่อนนะครับประชาชนก็เชื่อมั่นเหมือนเดิมวัคซีนก็ออกมานั่นคือส่วนที่ทำให้ดัชนีตัวนี้ปรับตัวได้ดี อีกส่วนหนึ่งนะครับคือ Treasury Yield เนี่ยพอมันปรับตัวสูงขึ้นมันก็ดึงดูดเม็ดเงิน ถ้าในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเทรดเดอร์เขาฝากข่าวกันเห็นไหมเขาก็จะแบ่งเป็น2ตัวนะครับ 1.6% กับ 1.55% ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะฮะ ถ้าต่ำกว่า 1.55% แบบนี้ทองเขามองว่าทองจะขึ้น แต่ถ้าสมมติยิวตัวนี้ขึ้นมากกว่า 1.6% น่ะมีโอกาสที่ทองจะลงคือเขาสื่อสารกันแหละว่าจะไปเล่นที่ตัวไหนนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ตัวดัชนีชี้วัดจุดนี้ ขึ้นหรือลงได้เนี่ยก็เหมือนเมื่อเช้าครับคุณผู้ชมผู้ฟังที่นักลงทุนก็จับตา นโยบายของคุณเจอโรมพาวเวลครับคุณผู้ชมผู้ฟังว่าอย่างน้อยที่สุดตอนนี้นะครับมันน่าจะมีการพูดถึงแล้วนะว่า QE เนี่ย ควรจะลงได้แล้วเนี่ยนักข่าวบอกอย่างนี้เลยนะวิเคราะห์ก็บอกอย่างนี้เลยว่าเฮ้ยควรจะลดลงได้แล้วนะเพราะเงินเฟ้อเต็มตลาดแล้วนะตอนนี้ข้าวของแพงขึ้นแล้วนะคุณควรจะลดการทำ QE ลงแล้วเศรษฐกิจกำลังจะกลับมาร้อนแรงอีกรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมันสอดคล้องเนื้อหาสาระกับเนื้อหาสาระเมื่อเช้านะที่นักเศรษฐศาสตร์ครับสองท่านเนี่ยทางฝั่งของทางฝั่งสหรัฐเองนะ ก็ออกมาบอกว่าจริงๆอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เฟดจะชิลๆบอกว่า เศรษฐกิจสหรัฐดีแต่ก็ต้องการความมั่นคงและให้เกิดการจ้างงานเต็มรูปแบบอะไรอย่างนี้แกคำพูดเดิมๆนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่คุณเจริญมาจะพูดเพียงแต่ว่า คงจะโดนจี้จริงๆครับว่า QE เนี่ยนะมี2คำถามว่า QE เอายังไงลดไม่ลดกับดอกเบี้ยขึ้นไม่ขึ้นเศรษฐกิจเนี่ยแกก็คงจะบอกว่าเป็นยังไงอยู่แล้วนะครับก็คงดีไม่ได้แย่อยู่แล้วเศรษฐกิจของสหรัฐนะทุกๆครั้งที่พูดมาเนี่ยดอกเบี้ยขึ้นไม่ขึ้น QE เป็นยังไงลงไม่ลงนะถ้าแกชี้ชัดออกมาว่าอาจจะมีการลด QE ก็แสดงว่าแกต้องการให้ยูสลาแข็งค่าขึ้นแล้วก็ ไม่ขึ้นดอกเบี้ยฮะในมุมที่ผมเดานะเพราะว่าจริงๆมันสะเทือนตลาดหุ้นถ้าขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมลด QE US ดอลลาร์แข็งได้ครับ ถามว่าทำไมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าคืนนี้วันนี้วันพุธนะครับเรียกได้ว่า ประธาน President ลากาดก็มีสัมภาษณ์นะก็จ่อยไปเลยจืดไม่ใช่จ่อยขออภัย จืดไปเลยครับตอน 3 ทุ่มนะครับเพราะตอนตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่งเป็นเช้าวันพฤหัสแล้วเนี่ยนะฮะมีการตั้งแต่ตีหนึ่งแหละคุณผู้ชมผู้ฟังก็จะมีการแถลงข่าวเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่ในรอบดึกรอบค่ำก็เตรียมตัวครับไม่เว้นแต่ตลาดคริปโตเคอเรนซีก็จะสะเทือนเหมือนกันนะครับ ถามว่าทีนี้กลับมาเรื่องเดิมฮะอาจจะไปเร็วๆนิดนึงนะครับ คืออย่างนี้ฮะ ในปี 2013 เท้าความนิดหนึ่งนะเศรษฐกิจกลับมาดีถูกไหมแก้ปัญหาได้ตั้งแต่ปี 2007-2008 ที่มันเกิดวิกฤตซับไพรม์ขึ้นมา สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยเขาขึ้น S&P 500 ก็ขึ้นต่อถูกไหมครับคราวนี้เนี่ยพอขึ้นเสร็จแล้วเนี่ย มันมีการพักฐานชั่วคราว พักฐาน นะทีนี้พักฐานเสร็จแล้วคุณผู้ชมเงินที่เขาต้องการคืออย่าไหลเข้าไปที่ทองสิมาที่ US ดอลลาร์สิเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นดอกเบี้ยตามมาพอขึ้นดอกเบี้ยตัวนี้พักฐานสักเล็กน้อยก็มาซื้อ US ดอลลาร์กันต่อมาซื้อพันธบัตร US ดอลลาร์กันต่อก็กินของสหรัฐใช้ของสหรัฐบริโภคของสหรัฐเศรษฐกิจสหรัฐกลับมาได้เห็นไหม สินค้าของเขาก็เป็นตลาดหุ้นพันธบัตรอะไรอย่างเงี้ยอาวุธยุทโธปกรณ์หุ้นเทคโนโลยีต่างๆเห็นไหมเราก็จะได้เห็นนะก็พันธบัตรก็ถือเป็นสินค้าชนิดหนึ่งของเขาเหมือนกันกระดาษนี่แหละที่พิมพ์ออกมามีคนไปซื้อในรูปแบบพันธบัตรเนี่ยซึ่งก็เรียกว่าหมุนไปเรื่อยๆอ่ะพอครบรอบก็ไปกู้จากรอบใหม่ มาจ่ายรอบเก่าเห็นไหมคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั่นคือเป็นธีมเดิมเลยนะ แล้วถ้ามองว่าจริงๆแล้วมันควรจะเกิดตั้งแต่เมษาด้วยซ้ำไป ทีนี้มันมีตัวแปร ตัวแปรที่ว่ามันก็คือตลาดเนี่ย เจ้าตัวบิตคอยน์ คือตัวแปรอะไรมันเป็นอย่างนี้ครับคือตัวบิตคอยน์มันขึ้นอยู่ด้วยตอนเนี้ย คือจริงเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่านะเขาจะลด QE เขาลด QE ลงใช่ไหม พอลด QE ลงแน่นอนทองมันต้องลง US ดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นโอเคนะครับลด QE ลงไม่กระตุ้นเศรษฐกิจบางทีนะตลาดหุ้นอาจจะปรับตัวลดลงนะครับแต่ว่าแค่พักฐานเพราะเขาจะบอกต่อไปว่าดอกเบี้ยจะยังไม่ลดหรอกดอกเบี้ยจะยังแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดินก่อนแบบเนี้ยก็แค่ตลาดหุ้นพักฐานเงินก็ออกนะแต่ทีนี้ในโลกปัจจุบันเองมันมีทฤษฎีของบิตคอยน์ที่บอกว่าเจ้าตัว US ดอลลาร์เนี่ยคุณเฟ้อคุณแก้ปัญหาแบบบิดเบี้ยวมันตลอดเวลาใช่ไหมสิ่งที่เขากลัวคือหุ้นลงแล้วมันพาเรทมาที่ตัวบิตคอยน์ไงทองเนี่ยผมว่าเขาขู่ให้กลัวได้อยู่แล้วมีตลาด CFD คอยกดไว้อยู่คอยทุบอยู่เนี่ยแต่สิ่งที่เขาคาดไม่ถึงคือไอ้ตลาดตัวบิตคอยน์เองเนี่ยมันกำลังจะลงนั่นแหละแต่ว่าถ้าตอนนี้ให้เงินทุนมันไปอีกมันจะทำให้ตัวบิตคอยน์ได้ส่งแล้วขึ้นไปต่อ เพราะฉะนั้นการที่เขาไปประกาศอะไรตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมผู้ฟังในทั้งเรื่อง QE และดอกเบี้ยแกต้องคิดให้หนักครับว่าคุณเจอโรมพาวเวลนะครับว่าเฮ้ย ตัวบิตคอยน์เนี่ยจะกลับมาดึงดูดเม็ดเงินอีกหรือเปล่าเพราะจริงๆตลาดไม่ได้สนใจตัว US ดอลลาร์เท่าไหร่แล้วเพราะมันเฟ้อไง ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าสมมติเอาให้แนบเนียนนะ เขาก็ยังไม่กล้าทุบตัวบิตคอยน์ลงมาเพราะว่าถ้าทุบมากเนี่ยมันชัดเจนอีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะแย่งกันซื้อแน่นอนเลยนะครับคุณผู้ชมคุณฟังก็ให้มันแพงๆอย่างนี้ต่อไปดีกว่าถ้าทุบก็คือออกกฎแค่ regulator บางตัวเห็นไหมก็ออกกฎเนี่ยเล่นมีมคุณเจเน็ตเยเลนจะเก็บภาษี 80% เนี่ยลงระเนระนาดเหมือนกันถ้าเอาก็จริงประกาศกฎจริงๆว่าภาษีบิตคอยน์ขอเก็บสัก40 42% มากกว่าหุ้นสัก 1-2% ก็ลงได้เช่นเดียวกันคุณผู้ชมคุณฟังนะครับว่านั่นเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ไม่ได้ครับขออภัยถ้าเป็นทองควบคุมพอได้แต่ตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัวบิตคอยน์ตัวปัญหาของเขา นั่นคือสิ่งที่ผมมองนะฮะตัวบิตคอยน์เป็นตัวที่ปัญหามันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาแค่ไม่พูดอะไรแล้วกันนะครับอย่างน้อยๆให้ตลาดคิดไปเองเนี่ยอย่างน้อยๆเขาจะต้องทำให้ US ดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาก่อน มาที่ตลาดพันธบัตรเขาก่อนครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอย่าเพิ่งไปบิตคอยน์ในสิ่งที่เขาต้องการเพราะมันเป็นการเอาเงิน fiat แลกเงิน fiat ไปถือเงินดิจิตอลเอาดื้อๆเลยครับ แล้วมันเข้ามาเกี่ยวแล้วนะครับคุณผู้ชมในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะผมได้เรียนไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาตั้งต้นเหมือนเดิมครับอย่างน้อยที่สุดในโดยหลัก ที่มันมีความสำคัญของคืนนี้ก็เขาก็อ่านไม่ออกเหมือนกันว่าเงินมันจะไปไหนกันแน่วะ ทำไม่ดีเนี่ยอาจจะออกจากตลาดหุ้นแล้วเข้าบิตคอยน์กันแบบนี้ยุ่งฮะไม่ได้นะครับ นั่นคือภาพนั่นคือทรงที่เราคุยกันมาสักเมื่อเช้าจนถึงตอนนี้นะครับก็เลยอย่างเมื่อเช้านี้ก็เลยไปดูภาพในรายวันของ US ดอลลาร์ก็ต่อกันมาต่ออัปเดตกันต่อว่า US ดอลลาร์มีสัญญาณการกลับตัวขึ้นใช่ไหมยูโรมาดูบ้างยูโรไม่มีแต่ก็หมดแรงครับเพราะว่าขึ้นมา 1.207 เนี่ย momentum indicator ก็ขึ้นมาสุดเหมือนกันก็หมดแรงก็อาจจะมีการพักฐานเหมือนกันนะครับยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวลงนะแต่ ทางฝั่งของ US ดอลลาร์ชัดเลยครับ มีแท่งนี้ปรากฏมายืน trend line เส้นนี้ได้คุณผู้ชมมี divergence ด้วยครบเลยคราวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมเดิมนะครับดูราคาเห็นไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างนี้ไหม คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยทองลงเยอะนะอันนี้พูดเป็นเล่นไปคุณผู้ชม อาจจะมาพักแถวๆนี้ก่อนแล้วลงมาแถวๆนี้ทองอาจจะได้หายใจหายคอชุดนี้คุณผู้ชมคุณฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมาแบบนี้จริงสมมุตินะทองลงแรงจริงชุดนี้จะเป็นแบบว่า US ดอลลาร์อ่อนค่าใช่ไหมทองขึ้นนะอาจจะเป็นจุดที่แบบว่าต้องยอมแพ้กันแหละสมมุตินะครับสมมุตินะวันถ้าเกิด pattern นี้จริงๆคือ US ดอลลาร์จะแข็งค่าซึ่งไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยเอาเบื้องต้นแบบนี้ก่อนเนี่ยต้องระวังการปรับตัวลงของทองเพราะมันจะดึงดูดเม็ดเงินไปที่สินทรัพย์ของทางฝั่ง US ดอลลาร์หมด ถามว่าทำไมให้ US ดอลลาร์อะไรที่ทำให้ US ดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้เขาจะลดหรือเลิกทำ QE ครับหรืออย่างที่2เซอร์ไพรส์ตลาดเลยเขาจะเตรียมที่จะขึ้นดอกเบี้ยครับ2ตัวนี้จะเป็นบวกกับ US ดอลลาร์มันเป็นบวกทางอ้อมกับตลาดพันธบัตรครับเพราะว่าถ้าคุณจะขึ้นดอกเบี้ยพันธบัตรต้องปรับตัวดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนของพันธบัตรจะต้องสูงขึ้นด้วย จาก 1.6 เนี่ยมันสมมติขึ้นอีก 0.25 เนี่ยเขาก็ต้องบวกอีก 0.25 เลยนะ กลายเป็น 1.85 เลยนะพันธบัตรอายุ 10 ปีนะคุณผู้ชมคุณฟังที่เขาคุยกันนะแบบนี้คุณผู้ชม นั่นแหละครับที่จะทำให้ US ดอลลาร์เนี่ยมันสะเทือนถึงตลาดโลกทั้งโลกและมี divergence ด้วยไม่ใช่ทำไมหรอก ซึ่งนะครับ divergence ขนาดนี้ถ้าเขากลับลำละเฮ้ย QE ยังทำต่อนะดอกเบี้ยก็ไม่ขึ้นยืนยันแบบว่าเขาจะพูดแบบนี้เลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับยังทำอยู่ยังกลัวอยู่เพราะกลัวว่าอ่านว่าเฮ้ยถ้าตลาดหุ้นพักฐานแล้วไปบิตคอยน์นี่เอาไม่อยู่เหมือนกันเพราะนั้น US ดอลลาร์จะปรับตัวลง และให้ดีเลยคือทำจุดต่ำสุดใหม่เสีย ของ Momentum Indicator แบบนี้ผมมองว่าผมจะเบาใจมากกว่าครับ แล้วทองมันจะขึ้นต่อแบบนี้ก็เล่นตามเดิมอะคุณผู้ชมเตรียมไล่กันเตรียม follow กันแบบนี้แต่กรณีแรกกรณีที่1นะ กับกรณีที่2เนี่ยที่ผมมองว่าผมเป็นห่วงอยู่เนี่ยนะคุณผู้ชมคุณฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้เกิดกรณีที่2เสียมากกว่าลงเป็น false signal ซักสำหรับ US ดอลลาร์แล้วลงต่อหลุดยาวๆแบบนี้ทองก็ขึ้นยาวๆแต่ด้วยความเป็นจริงคือเราเห็นด้วยตาว่ามันกำลังจะปรับตัว rebound ขึ้นถูกไหมครับตัวเจ้าตัว US ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นเองคุณผู้ชมอันนี้ตัวนี้ต้องระวังอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ US ดอลลาร์เนี่ย เพราะถ้าเขาปรับตัวขึ้นอย่างน้อยที่สุดมันพา precious metal พักตัวพักฐานด้วยเหมือนกันนะตัวแรกเนี่ยอย่างที่ได้เห็นในรูปตัวเอา silver มาดูกราฟรายวันกันบ้างเห็นไหมครับเนี่ยมันก็2รอบแบบนี้แหละแต่เป็นภาพที่ขัดตาคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยคุ้นตาหน่อยคือเมื่อเช้าบอกว่าถ้าเขาขึ้นไปนะคุณนะครับประมาณสัก27เหรียญก็ออกแต่คราวนี้ถ้าเขาปรับตัวลงล่ะโหข้างล่างเลยอ่ะถ้าพูดกันเป็นภาพรายวันนะแถวๆสัก 24.7 นะครับหรือกระทั่ง 24.5 เลยครับลึกๆเลยครับคุณผู้ชมคุณฟังและเผลอๆฐานนี้ซะด้วยซ้ำที่ปรับตัวลงมาถ้า break out ฐานนี้ออกมาถ้าขึ้นไปต่อเลยครับ27แล้วไปถึง 28.07 ด้วยแบบนี้ดีหมดครับคุณผู้ชมคุณฟังแต่ถ้านะครับตอนนี้กำลังลงอยู่ซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นรูปถ้าเอาตัวอักษรออกเนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ระวังฮะข้างล่างไม่ต้องรีบเลยครับสำหรับตัว silver ครับแล้วไม่มีสัญญาณการกลับตัวด้วยนะแต่อ่านที่ US ดอลลาร์เป็นหลักแล้วให้ระวังฮะทองก็เหมือนกันในภาพรายวันแต่ทองเนี่ยมันมี คุณผู้ชมน้องๆพี่ๆนะครับที่อยู่ในตลาดนี้เยอะแยะนะครับแล้วก็เป็นสายซิ่งด้วยบางทีเป็นสาย trading ด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าต้องใช้ภาพใน4ชั่วโมงนี่คือภาพรายวันนะมันดูไม่ออกเลยต้องขยายภาพมา เหมือนเดิมครับราคาปรับตัวลงมาในช่วงบ่ายชุดนี้ทดสอบอยู่เท่าไหร่บ้างเนี่ยก็อย่างที่บอกครับฟิโบนัชชีเลยนะ 1,756 นะครับถึง 1,762 นะครับตอนนี้ทดสอบตรงนี้ถ้าไม่ผ่านลึกเลยนะครับเที่ยวนี้นะครับผมก็มองไว้เหมือนเดิมนะครับ 1,725 นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นจุดแรกนะครับถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว 1,680 เลยครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับที่2จุดนี้ก่อนนะคือดูเหมือนขู่ให้กลัวแต่คุณไม่ คือท่านมองในเรื่องของกำลังเห็นไหมเขาปรับตัวลงมาแล้ว อันนี้มองอีกมุมนึงนะ ทองมันก็มี divergence ของเขา US ดอลลาร์ก็มี divergence ของเขาเนี่ยทองก็เหมือนกันอะถ้าสัก4ชั่วโมงแล้วมี divergence แล้วเราก็เข้าเหมือนกันเราก็ตีหัวเข้าบ้านได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพียงแต่รูปแบบการเกิดมันไม่ใช่แบบง่ายขนาดที่แบบว่าเดี๋ยวลงมาถึง 1,756 แล้วปรับตัวขึ้นไป 1,771 แล้วลงมาถึง 1,750 ใหม่แล้วเกิด divergence เลยไม่ใช่ชีวิตไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังถ้าลงผมมองว่าฟอร์มตัวอาจจะลงมาถึง 1,720 ก็จะลงมาเรื่อยๆต่อ 1,740 ก็จะเด้งไป 1,750 แล้วลงมา 1,725 ขึ้นไปถึง 1,730 แล้วลงมาถึง 1,725 ใหม่อาจจะเป็นยืดเยื้อลักษณะเป็นแบบยืดเยื้อแล้วมงคืออาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งที่เกิดหลังจากนี้เพราะโดยพฤติกรรมราคาเนี่ย ลงมาก็ไม่ได้เกิดเลยเห็นไหมครับมีขยึกขยือมีแบบว่ามีเล่นเป็นรอบกันอีกเยอะแยะมากมายโดยประวัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาปรับตัวลงจากที่นะเขาแข็งค่าเนี่ยเขาตอนนี้ก็ทะลุ 91 มาแล้วใช่ไหม 91.3 91.5 เนี่ยคุณผู้ชมต้องระวังแล้วว่ารอมาซื้อลึกๆและขอให้ถูกๆเข้าไว้ นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยขอให้ลึกอย่าเพิ่งไปไล่แบบว่าเฉลี่ยเบี้ยบ้ายรายทางตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมขายไม่ทันไม้แรกตรงนี้มารอเฉลี่ยตรงนี้ไม่ต้องรีบซื้ออะไรมากมายครับ ส่วนมือเปล่าในทางกลับกันเตรียมตัวครับใครที่ตกรถอยู่ก็รอ divergence ชุดข้างล่างมารับแล้วเห็นไหมครับขึ้นได้ก็ลงได้นะครับคุณผู้ชมคุณฟัง คราวนี้ถัดมานะครับก็ต้องว่ากันที่ภาพระยะยาวกันบ้างนะ ภาพระยะยาวยังคงเหมือนเดิมนะครับที่คุยกันเมื่อเช้าคือถือนั่นแหละนะครับแล้วอ่อนตัวลงมาเขาอาจจะแถวๆนี้แหละ 1,725 1,700 ก็ต้องว่ากันตามนี้ไม่มี divergence อะไรเกิดสำหรับราคาทองโลก ส่วนราคาทองไทยอาจจะเป็นการพับฐานในมุมนี้เช่นเดียวกันนะครับ 25,400 25,600 ท่านลงมาพักฐานจริงนะครับและไม่มี divergence อะไรเกิดขึ้นอันนี้ก็มาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในขณะที่ถ้าเป็นภาพระยะ ยาวของทองในประเทศที่ไปหากันมาได้ตรงนี้ 24,400 นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยตอนก่อนหน้านี้ที่เรียนคุณผู้ชมไปว่า trigger fund มันเข้าใช่ไหมวันนี้ก็ผมก็เอาตัวที่มันเร็วที่สุดเร็วๆหน่อยนะครับหรือตัวที่ช้าๆหน่อยน่าจะเป็นตัวช้ามั้งตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะเอามาให้ดูกันนะคือลักษณะตอนนี้เราต้องเข้าใจนิสัยเขาก่อนว่าตอนนี้เขายืนเหนือเส้นสีฟ้าแล้วกันนะเขาอาจจะไปต่อก็ได้หรือเขาอาจจะมาเนี่ยก็ได้ก็เป็น pattern เดิมเห็นไหมเขาอาจจะไปต่อแล้วเขาลงมาคลอเคลียร์แล้วเขาไปต่อแบบนี้ bullish นะครับลักษณะเหมือนเดิมทุกประการนะครับถ้าเขาไปต่อยาวๆเดี๋ยวนะครับมันสุดขอบพอดี เขาไปต่อยา วเราก็ถือต่อยาวๆเหมือนกันยังไม่ขายเนี่ยลักษณะเหมือนกันครับทำการบ้านเนี่ยว่าถือต่อยาวๆตัดเมื่อไหร่ค่อยขายก็หวังสัก 27,400 แล้วกันนะขอสัก 3,000 แล้วกันเที่ยวนี้แล้วอาจจะจบรอบ แล้วถามว่าทำไมก็ว่ารอบมันเกิดมีนา จบแถวๆตรงไหนอะตรงนี้ใช่ไหมกรกฎาเห็นไหมช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันสัก3เดือนกว่าๆจบรอบแล้วหลังจากนั้นล่ะขึ้นต่อไหมเนี่ยค่อยว่ากันเอาขอรอบนี้ก่อนนะครับนั่นคือสัญญาณที่แบบว่าไม่เป็น false signal ครับแต่ถ้าเป็น false signal ก็ต้องทำใจนะคุณผู้ชมเนี่ยนี่คือรูปแบบที่2ก็คือรูปแรกไม่เป็น false signal ลากยาวรูปแบบที่2อาจจะจบตรงนี้ 1,000 1,500 อาจจะมีกำไรต่อแล้วก็ไปได้แค่นี้แหละและนะตัว trigger fund มันตัดก็ต้องขายแล้วครับเนี่ยอาจจะตัดเร็วคืออยากให้ตัดช้าๆขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับถ้าตัดช้าๆขึ้นไปเรื่อยๆคือ QE ยังคงทำอยู่ดอกเบี้ยยังคงไม่ขึ้นหรือ2อย่างนี่แหละที่คุณจะทำเนี่ยคุณเจอโรมพาวเวลเดี๋ยวจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วเพราะเงินเฟ้อรุนแรงมากจนทำให้ข้าวของแพงและตลาดหุ้นไปต่อไม่ไหวอาจจะเกิดการพักฐานแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันมันมีเหตุและปัจจัยเกิดขึ้นได้หลังจากนี้ครับอาเกออสก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านบริษัทร้านรวงต่างๆขาดทุนกันยับเลยเห็นไหมครับมันจะเกิดแบบวิกฤตลามปามมาด้วยหรือเปล่าก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตานะครับกองทุนพวกนี้พอเป็นข่าวแล้วเนี่ยมันในหนังมันมีเวลาบอกเราแค่2ชั่วโมงไง ในชีวิตจริงในความเป็นจริงเนี่ยมันจะลุกลามค่อยๆลุกลามเขาพยายามปกปิดบาดแผลเพื่อแก้ปัญหาก่อน แล้วสุดท้ายเวลาเขาแก้ไม่ได้มันระเบิดทุกทีเพราะว่ามันเป็น critical หรือ deadlock แล้วนะครับคุณผู้ชมคุณฟังภาษาที่เป็นผู้บริหารหรือเป็นภาษาที่แบบว่าเอากันไม่ได้แล้วเนี่ยคือมารู้ว่าตอนสุดท้ายทำอะไรไม่ได้คือ deadlock แล้ว นะครับจับยึดให้มันตายแล้วค่ะตอนนั้นนะครับคือเขาไม่บอกเราจนสุดท้ายเนี่ยเขาถึงมาบอกนะครับเพราะฉะนั้นเองตอนนี้ถ้าพูดในมุมของ Signal ของนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเขาพยายามยืนเหนือเนี่ยเส้นตัวนี้อยู่นะเส้นสีฟ้าอยู่ก็ไม่เป็นไรครับเส้นสีฟ้าตัดเส้นสีชมพูตัดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูก็ขายจุดนั้นแหละครับตอนนี้หน้าที่คือถือย่อมาก็เฉยๆไว้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับเดี๋ยวจังหวะเข้ามีนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใครอยากจะเข้าเพิ่มนะครับเพราะได้กำไรมาเยอะแล้วอันนี้ไม่ว่ากันนะต่อมาชุดสุดท้ายก็เป็น trading บ้างแต่เป็นราคาในประเทศนะครับซึ่งถ้าสมมติดู trend line เส้นนี้ทุกคนอยากซื้อตรงนี้หมดแหละ 26,000 ถ้วน แต่ผมเห็น divergence ของ US dollar แล้วผมรอตรงนี้เลยฮะ แม้จะมียกเว้นนะครับลงมาลึกๆอย่างนี้แล้วมี divergence ประกอบตั้งแต่ชุดนี้โอเคผมยอมเข้าตรงนี้ครับแต่ถ้าไม่มีชุดนี้ผมรอลึกๆตรงนี้เลยที่ประมาณ 25,400 กับ 25,600 ผมอยากให้ divergence ชุดนั้นทำลายตัวเองลงไปก่อนหรือเป็น false signal ก่อนแบบนี้โอเคมากเลย แต่ณขณะที่ถ้าเกิดขึ้นจริงนะตลาดเตรียมตัวแล้วครับว่าอย่างนี้เซ็ตอย่างนี้นะ US ดอลลาร์กำลังจะแข็งค่าเนี่ยเตรียมตัวทองดีๆครับคืนนี้เขาลงมาไม่ต้องรีบรับของครับอาจจะลงมา 26,600 ขึ้นไป 26,200 ลงมาอีก 25,800 ขึ้นไปอีก 26,600 เนี่ย 26,600 25,800 25,400 25,600 จุดใดจุดหนึ่งถ้ามี divergence เตรียมตัวให้ดีครับเข้า ถ้ายังไม่มีนั่งนิ่งๆแล้ว wait and see ใครที่ขายออกไม่ได้ตรงนี้เตรียมเฉลี่ยลึกๆข้างล่างครับจุดใดจุดหนึ่งหลังจากนี้อาจจะเป็น low เดิมก็ได้แต่ไม่น่าจะถึงเพราะบาทอ่อนนะครับ 25,400 อาจจะเป็นจุดที่แบบว่ามองไว้ใกล้เคียงที่สุดแล้วแหละจากจะเฉลี่ยต้นทุนตรงนี้แต่ถ้าเกิดเขาขึ้นไปก่อนเตรียมตัวเหมือนกันครับ 26,800 ไม่ใช่ไม่ขายนะครับกับ 27,100 ก็เตรียมครับอีกด้านหนึ่งของเหรียญถ้าขึ้นไป ขายด้วยครับเนี่ยขายทำกำไรออกมาแต่และไม่ต้อง follow จนกว่า US dollar จะส่งสัญญาณที่เรียกว่า false signal คือถ้าทองขึ้นไป US dollar ปรับตัวลงมาและตัว false signal หรือสัญญาณ divergence ของ US dollar ปรับตัวเขาเรียกว่าทำจุดต่ำสุดใหม่แบบนั้นคุณ follow เลยครับ ไล่เลยครับแต่ณปัจจุบันอย่าเพิ่งไปไล่กับเขาแล้วมุมมองมันเปลี่ยนตามที่ US dollar เกิดนะครับ divergence ขึ้นมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไล่ถ้า divergence ยังคาอยู่แต่ถ้า divergence เป็น false signal เตรียมตัวตามสบายต้องบอกอย่างนี้เลยครับตามสบายไม่ค่อยห่วงครับฮะคนถ้าสมมุติว่าเป็น false signal ของ US dollar ใช่ไหมพวกไม้ที่4ที่กำลังจดจ่ออยู่ว่าเฮ้ยขอย่อสักหน่อยแล้วมาซื้อถูกๆนะอาจจะต้องทนต่อนะอาจจะต้องไปขยับขึ้นไปหา pattern เนี้ยในกรอบข้างบนเพราะเขาขึ้นไปก่อนแล้วเขาอาจจะลงมาแบบนี้นะครับวันใครยังไม่เข้าต้องอดทนรอส่วนคนที่ถืออยู่มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันถ้าลงมาก็ต้องเตรียมเฉลี่ยแล้วครับส่วนที่มีของอยู่พาไปขายข้างบนครับย้ำข้อระวังคือเป็นผมยังไม่อยากให้ไล่เพราะ divergence ของ US dollar เนี่ย US dollar แข็งค่าเนี่ยมันไม่ดีครับเพราะนั้นเนี่ยไปไล่ราคาเนี่ยอาจจะนะลงเอาดื้อๆเลยนะไม่ไล่นะครับจนกว่าจะเป็น false signal ของ US dollar นั่นคือคำแนะนำส่วนท่านที่ดู divergence เป็นส่วนท่านที่ชำนิชำนาญในตลาดแค่30นาที15นาทีตีหัวเข้าบ้านไม่ว่ากันครับ หลายคนหลายท่านมีความชำนาญมีความเก่งอยู่แล้วนะครับไปต่อได้เลยนะครับสำหรับนักลงทุนใหม่ๆนะครับที่ยังศึกษาอะไรอยู่ยังไม่อยากรีบให้ไล่ถ้าราคาปรับตัวขึ้นมาแรงๆวันนี้นะครับมันอาจจะไปต่อก็ได้แต่ถ้า US dollar ยังเป็น divergence อยู่สักวันเขากลับตัวลงมานะครับเอาง่ายๆถ้าเป็นสายซิ่งนะครับหรือถ้าเป็นคนที่ดู divergence แล้วก็อย่าออกจากวงเป็นคนสุดท้ายที่ต้องจ่ายรอบวงถ้าทองปรับตัวขึ้นมานะครับในขณะที่เขาปรับตัวลงมาใจเย็นๆให้เกิด divergence ให้มันชัดก่อนนะครับไม่ใช่จุ่มแล้วฮะตอนนี้ดู US dollar นี่เขาเรียกว่าปรับตัวมี divergence จุ่มไม่เอาแล้วนะครับรอ divergence จะเหมาะสมกว่าในราคาทองไทยและราคาทองต่างประเทศครับ นี่คือเนื้อหาสาระนะครับสำหรับวิเคราะห์และสรุปข่าวราคาทองในช่วงค่ำ หมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันนี้นะครับคืนนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับลงทุนแล้วก็มีกำไรเช่นเดิมทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีครับ